เฌอปราง-เอมภณ-น้ำตาล-หลุยส์ เฮส-สกาย เสิร์ฟความสนุกละครหลังข่าว ละครช่วง prime time แต่ละสถานียังเดินหน้าเสิร์ฟผลงานสนุกๆ นักแสดงน่าสนใจแบบจัดเต็ม ซึ่งล่าสุด สาม สถานียักษ์ใหญ่เคาะผลงานเด็ดทุกวันจันทร์อังคาร ลงจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าเป็นละครใหม่ทั้งหมด เริ่มจากวิกหมอชิตกับคุณแม่แก้ขัด ผลงานโรแมนติกคอมเมดี้ การพบกันของสกายมาเรีย ประชันบทบาทพิสูจน์เคมีพระเอกรุ่นพี่ หลุยเฮช มาฝั่งวิกสามพระรามสี่กันบ้าง เค้นผลงานสนุกๆ นับแปด มาดูพลนวัตมารับบทบาทเล่นเป็นนักมวย พิสูจน์เคมีน่ารักน้ำตาลพิจักขณา ฝากช่องวัน สามสิบเอ็ด เคาะผลงาน วันดีออริจินอลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องแรก Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอ ผลงานของคุณบอยถกลเกียรติ คว้าสองนักแสดงเคมีใหม่ เอมสันเพชร มาเปิดตัวพระเอกกับทางสถานี ประชันเฌอปรางอารีกุล น่าดูเป็นอย่างมาก คอละครหลังข่าวทุกวันจันทร์อังคารพลาดไม่ได้สักเรื่อง และคุณล่ะคะติดตามชมเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกเรากันได้จ้า